โอ้โห นี่ไงล่ะครับผมท่านผู้ชมนะครับผมก็ต้องบอกเลยนะฮะ เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับผมลัดตัวเด็ดตัวโหดมาแทนนะครับผมนี่นะฮะ นี่เลยฮะเข้าเกมมาโอ้โห Metal Knight เอส เอส อาร์ บวกนะครับผมโอ้โหดูฮะจิ๊กซอว์และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch The Strongest ราคาถูกครับผมนี่เลยครับผม Richman Shop นะครับเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Richman Shop เท่านั้นนะครับผมเติมถูกเติมเองเยอะมากนะครับแพ็กเกจ สามพันห้าร้อย บาทเหลือเพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาทเท่านั้นพอเติมเสร็จแล้วเนี่ยจะได้แบงค์ส้มสามารถเอาแบงค์ส้มไปกดซื้อทุกแพ็กเกจในเกมได้เลยนะครับผมแล้วสำหรับ Richman Shop นะฮะรับเติมเกมมือถือ One Punch Man และเกมอื่นๆทั่วประเทศไทยนะใครที่อยากเติมเกมมือถือก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ นะครับมาก่อนเลยครับผมมาก่อนเลยมาโดนๆก่อนเลยครับผมนี่ดูว่า Metal Knight ร่าง เอส อาร์ บวกนะครับผมโอ้โห ก็แหม่ต้องบอกเลยว่าทลาย meta ยับเยินเลยนะฮะ meta ตอนนี้นะครับ นะฮะก่อนพุริพุริ Prisoner อีกนะครับผมนะอันนี้ลัดมาก่อนเลยนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้แล้วนะฮะว่าถ้าพุริพุริ Prisoner มันเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นวงล้อหรือเปล่านะครับเพราะว่าในเกมตอนนี้นะครับผมในเกมตอนนี้นะฮะ นี่ครับผมมันไม่มีวงล้อนะฮะมาลงนะครับหมายความว่า พี่ Prisoner เนี่ยนะหรือว่าปุริปุริเนี่ยมีโอกาสนะฮะที่จะมาลงนะฮะ ในเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันช่วงกลางเดือนนะครับแล้วก็วันที่หนึ่งเดือนหกเนี่ยนะฮะก็เอาเจ้า Metal Knight เข้ามาให้สุ่มกันก่อนนั่นเองนะครับหมายความว่าเราอาจจะโดนนะฮะสองตัวติดเลยนะครับผมสำหรับเดือนนี้ที่จะมาทลาย meta กัดกร่อนล่าสุดนั่นเองนะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าระยำใจจัดๆ <laughs> แบบโคตรเดือดโคตรระยำใจ โอเคนะครับผมนี่แหละฮะประกาศมาแล้วนะครับผม GM อย่างเหลี่ยมนะฮะอย่างเหลี่ยมนะครับผมต้องบอกเลยว่า Prisoner นะฮะไปวงล้อแน่นอนแบบนี้นะฮะแล้วก็ Metal Knight มาสุ่มโตดำนะครับซึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดู meta ปัจจุบันกันก่อนนะว่า meta ปัจจุบันเนี่ยนะฮะเขาเล่นเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม โอเคครับสำหรับ meta ปัจจุบันนี้นะฮะก็จะเป็นตัวของ Roy นะ นะครับผม meta ปัจจุบันเนี่ยเป็น meta กัดกร่อนแบบโคตรมหากัดกร่อนเลยนะครับก็จะมีเจ้าอ่า โกริบาสนะฮะมีอ่าราชาซีฟู้ดนะครับผมมีเจ้าตัวอื่นๆอีกนะฮะอย่างเจ้าอ่าฟิจิกแมนนะครับผมมีเมลซากานะมีซอมบี้แมนนะครับผมแล้วก็มีอัศวินจักรกลนะฮะซึ่งถ้า Metal Knight เข้ามาเนี่ยหมายความว่าโกริบาสนะครับผมมีโอกาสที่จะตก meta แบบรวดเร็วเลยครับผมท่านผู้ชมครับโอ้โหเนี่ยสังเกตดูว่าตัว bug แต่ละตัวตอนนี้นะฮะเล่นทีมเดียวกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Roy เป็นซุยริวนะครับหกตัวละครเนี่ยเป็นทีมกัดกร่อนแบบโคตรหม้อโคตรแม่กัดกร่อนนะตอนนี้นะฮะแต่ถ้า Metal Knight เข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ครับ skill ของ Metal Knight ฮะ skill นี้ครับ skill passive ของ Metal Knight ครับมันสามารถที่จะกันนะฮะเพิ่มความต้านทานแล้วก็กันสถานะกัดกร่อนนะครับผมทั้งหมดห้ารอบนะครับผมให้กับทีมได้เลยนะโอ้โหก็ต้องบอกเลยว่า แหมถ้ามันเข้ามานี่โกดิบาสเนี่ยอาจจะตกเลยนะครับแล้วก็เจ้าราชาซีฟู้ดเนี่ยก็น่าจะตกเหมือนกันนะครับแต่ว่าราชาซีฟู้ดเนี่ยอาจจะเก็บไว้นะแล้วก็เอามา อ่าใช้ skill นะครับผม ultimate skill นะในการไล่ ulti สองรอบนั่นเองนะครับผมก็อาจจะเก็บเอาไว้นะแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่าแหมคือตัวนี้มันเป็นตัวแบบโคตร meta ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่ออยู่เลยนะครับผมนะยิ่งมีตัวละครเยอะนะฮะ damage ก็ยิ่งทวีคูณความแรงมากขึ้นนะครับผมโอ้โหตัวละร้อย damage นะครับผมโอ้โหแล้วมีติดสถานะ เขาเรียกว่า stun แบบพิเศษด้วยนะครับผมนะแล้วก็มีโอกาสลด damage อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับผมเป็นโคตรมหา damage โคตรมหา burst เป็นตัวละคร damage หก target ที่ Metal Knight เนี่ยมัน meta ล่าสุดมากๆเลยนะครับปัจจุบันนี้นะครับผมมีดักชายเข้ามาแล้วนะฮะก็ยังมี Metal Knight ครับเล่นเป็นตัว Ultimate Skill ครับหรือว่าเป็น damage หลักของทีมอยู่นะครับผมก็โอ้โหแบบ โคตรระยำใจอะทั้งฝั่ง GM เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันมันลัดนะฮะมันลัดมานะครับจะเท่าจีนย่ออยู่แล้วนะครับหมายความว่าถ้าตอนนี้นะฮะมันเอา Metal Knight เข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับผมแล้วกลางเดือนน่ะเอาปุริปุริพิซเนอร์เข้ามาเป็นวงล้อนะฮะและเดือนต่อไปนะครับผมเดือนที่เจ็ดเนี่ยจะเป็นดาร์กชายทันทีเลยนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าโคตรมหาลัดนะครับผมลัดแล้วลัดอีกนะครับผมลัดแล้วเร่งอีกโอ้โหนี่ฮะซึ่งเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยบอกเลยว่าตามทันแก้ใกล้จะทันตามแล้วแน่นอนด้วยนะครับในการลัดแบบนี้นะครับ โอ้โหดูนี่ฮะ แบบสุดๆจริงๆนะผม GM แบบโคตรมหาเหลี่ยมนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวจะมาดูทีมนะว่าถ้า Metal Knight เข้ามาเนี่ยทีม meta ปัจจุบันเนี่ยมันจะออกเป็นหน้าตีนหลังมือแบบไหนกันบ้างนะครับผม นี่ฮะทีม meta ปัจจุบันครับผมก็ถ้าเอาเข้ามาแล้วเนี่ยโกดิบาร์น่าจะตก meta เลยนะครับตก meta เลยนะครับแล้วก็ เอาเจ้าอ่า Metal Knight เนี่ยนะฮะเข้ามาแทนตำแหน่งโกดิบาร์นะครับผมนะมันก็จะมีคอ นะครับอุปกรณ์มาอีกหนึ่งตัวนะฮะตรงนี้นะเอ้ยไม่ใช่คออุปกรณ์คอเทคนิคนะฮะก็จะเข้ามาแทนโกดิบาร์นะครับผมแล้วก็มีอ่าเจ้า อ่าราชาซีฟู้ดเนี่ยนะฮะเร่ง ulti ไล่ ulti สองรอบนะครับผมก็สามารถน่าจะเล่นได้เหมือนกันนะตรงนี้ครับก็โถม damage ให้ Metal Knight ทำ damage หลักนะครับหรือว่าอีกทีมหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจนะครับที่น่าสนใจตอนนี้นะฮะก็น่าจะเป็นการเอาฟินิกแมนนะครับออกไปแล้วนะครับผมเพราะว่า meta ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อตอนนี้ฟินิกแมนก็ไม่ได้ถูกเอามาเล่นนะคะเนื่องจากว่า มีเจ้าเมลซากาดนะครับผมมีเจ้าเมลซากาดนะฮะในการที่จะเป็นตัวชุบชีวิตตัวเดียวนะครับผมแล้วก็ฟินิกแมนเอาออกไปนะครับถ้าไม่ได้เอาโกริบาสออกไปก็เอาฟินิกแมนออกไปนะฮะแล้วก็เอาเจ้าอ่าเมทัลไนท์นะครับผมเข้ามาแทนฟินิกแมนนะครับแล้วก็เล่นเป็น combo โคตรโถม damage นะฮะก็จะมีอ่าโกริบาส นะครับมีเมทัลไนท์นะฮะก็เมทัลไนท์ไปอยู่หลังราชาซีฟู้ดนะฮะแล้วก็ให้โกริบาสเนี่ยมาเร่ง damage นะครับผมเร่ง damage นะฮะก็จะถึงจะกัดกร่อน อ่าหรือว่า toxic เนี่ยไม่ค่อยเข้านะครับแต่ว่าก็ยังมี damage อยู่ครับเนื่องจากว่าโกริบาสเนี่ยถ้าไม่ได้มีสถานะกัดกร่อนเนี่ยนะครับผมแต่ว่ายิงปกติ ultimate skill มันแรงหลักร้อยล้านอยู่แล้วนะครับผมหมายความว่าเราสามารถเอามาเล่น comp โถม damage ได้นั่นเองนะครับแล้วก็ไปชุบชีวิตเจ้าฟินิกแมนแทนนะครับเพราะว่ากัดกร่อนเราไม่มีแล้วไงคือกัดกร่อนเราเนี่ยมันมันทำงานช้าแล้วนะครับผมเพราะว่าปกติเนี่ยมันจะตายเร็วก็ต่อเมื่อกัดกร่อนนะสังเกตดูว่าศึกดวล global หรือว่าทวยเทพที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะมันจะตายเร็วมากๆนะครับผมเนื่องจากว่ามีกัดกร่อนของทั้งราชาซีฟู้ดแล้วก็มีทั้งโกริบาสนะครับแต่ตอนเนี้ยสถานะกัดกร่อนมันทำอะไรไม่ได้แล้วหมายความว่าเราเล่น comp ใหม่คือ comp โถม damage แล้วนะครับเนื่องจากว่ามีเมทัลไนท์เข้ามาในทีมครับแล้วก็พูดี้พิซเนอร์นะฮะก็อ่ายังไม่ได้เข้ามานะฮะโดนลัดเอาเมทัลไนท์เข้ามาก่อนนะครับผมแล้วก็ให้พูดี้พิซเนอร์เนี่ยเดานะเดานะฮะน่าจะเข้าวงล้อแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้วงล้อเนี่ย มันไม่ได้ถูกอัปเดตมาในเซิร์ฟเวอร์นะครับหมายความว่ากลางเดือนนะครับมีโอกาสนะมีโอกาสที่อ่าเจ้าพูลิพิซเนอร์เนี่ยนะครับผมมีโอกาสที่จะเข้าวงล้อแน่นอนนะครับผมจากที่วิเคราะห์กันไว้นะแบบระยำใจเลยนะตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับผมก็เป็นประมาณนี้ฮะสำหรับ GM เซิร์ฟไต้หวันนะครับผมบอกเลยว่า meta จะเปลี่ยนเป็นแบบไหนหน้าตาเป็นยังไงฮะสามารถติดตามชมได้ช่องผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมันรีวิว meta ล่าสุดหลังจากที่เจ้าเมทัลไนเข้ามาแน่นอนนะครับโอเคครับผมเซิร์ฟไทยก็เตรียมตัวเลยนะฮะก๊อปปี้เซิร์ฟไต้หวัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผมเตรียมตัวรับแรงกระแทกได้เลยครับสำหรับเดือนเดือนนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ